ตอนนี้เราอยู่ที่ Mürren นะครับ เราจะขึ้นกระเช้าขึ้นไป ตอนนี้เราจ่ายแค่ขาเดียวก่อน เพราะเราไม่มี Swiss Pass
อยู่เราเทิร์นบู นั่นไม่ใช่เหรอตอนนี้
อ่าใช่ อยู่ Lauterbrunnen เรากำลังจะขึ้นกระเช้าไป
เออ
Mürren นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็น guideline สำหรับคนที่เช่ารถเที่ยว เราไม่ต้องซื้อ Swiss Pass ใช่ไหมอันเนี้ยเรามาซื้อต่างหาก
อืม
ก็คือเราซื้อต่อหนึ่งก่อน ก็คือขึ้นไปที่ Mürren แล้วเดี๋ยวถ้าเราเดินลงมาเราค่อยไปซื้อรถรางอีกทีหนึง
อืม ป่ะ
ไป
อันนี้เป็นสถานีที่เราซื้อตั๋ว แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปขึ้น cable car กัน ไป ไป let's go ไปดูกัน
ว้าวดื้อนี่
ทำไมไม่มีคนเลยล่ะ
มันคือ
ผิด ผิดสถานีหรือเปล่านะ <laughs> Lauterbrunnen
ต้องรอต้องรอรถก่อน
ตอนนี้รอ cable car นะ
รอ cable car
กระเช้าเหรอ
มันน่าจะติดได้ตอนที่กระเช้ามา
ใช่ น่าจะเป็น security เขา
มาแล้ว
เหมือนไอเฟลใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้ากันนะคะ ตูนเตรียม ticket นะลูก บาร์โค้ดนะครับ
เตรียมเลย
เดี๋ยวรอก่อน ต้องเราต้องรอให้คนออกมาก่อน
จะกระชากไอเฟลใช่ไหม
ไป
ใช่ไหมฟ้า
อ๋อ เขาจะเปิดนี้ให้เราปะ
เปิดให้เออ
ไป
ไป
เดี๋ยวก่อนนะ เข้าได้เลยใช่ไหม ตูนมานี่มามุมนี้ นี่ อ่านั่งเลยนี่นั่งนี่เลย อยู่มุมนี้แหละ อ่ะ เป็นไง ตอนนี้เราขึ้นมาบน
ตอนนี้เราขึ้นมาบนกอนโดล่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเที่ยวบน Mürren กันมาลุ้นว่าวันนี้จะเห็นอะไรบ้าง
อืม วันนี้อากาศปิด คนก็เลยน้อย
ใช่ เดี๋ยวเราจะลงที่สถานีซูเปอร์เบิร์กนะครับ แล้วก็จะย้อนมาถ่ายรูปที่ Lauterbrunnen ที่เป็นน้ำตกอีกทีหนึ่ง
อืม ไป ไปแล้ว
น่ากลัว
ว้าว ว้าว
ไม่น่ากลัว
อื
ไม่น่ากลัว
ม ว้าว
โอ้ my god
อู้อู้ อู้โอ้ เราขึ้นมาสูงกันมากอ่ะ อืม
โอ้ โอ้
เชจี้ชุ
เป็นไง โอ้โห ตอนนี้ถึงสถานีแรกแล้วนะครับ ที่เราต้องมาต่อรถรางข้างหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้สถานีกัสช็อปนะครับ
เนี่ยเมอร์เล่น
กัสช็อป
ไปกด
อ่าไป
Thank you
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Workshop
อ่า
ใช่ แล้วก็ขึ้นรถไฟ เห็นไหม นี่ไง
ขึ้นได้เลยปะต้องใช้ตั๋วไหม
เขาบอกว่ามันต้อง อันนี้นั่น
ตอนตอนลง
เราขึ้นมาบนรถ
ตอนนี้เราขึ้นมารถบนรถไฟนะครับจากสถานีเกิร์ช็อปนะครับ
รถไฟ
ที่นั่งกอนโดล่าขึ้นมา ก็จะต่อรถรางตัวนี้รถไฟตัวนี้ไปที่เมอร์เรนนะครับ
แล้วแอตโตก็มาด้วย
โอเค
และแอตโตนั่งตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ
อืม Import from พัทยา
โอเค
หมดโฟกัส
เป็นลุ้น
แลนด์
แอสโต is it fun
เราขึ้นมาทำอะไรกัน นี่รถไฟอยู่บนเขาสูงพันสี่ร้อยกว่าฟุต
ไม่รู้
<laughs> เห็นอะไรเนี่ย
อ่ากินเดอะว้าว
เราอยู่ที่เมอร์เลนแล้วนะครับ
Now we are at Modern.
เรามาลุ้นกัน วันนี้หมอกลงจัดๆเลย แต่เขาบอกว่าในแอปบอกว่ามันจะมีแดดออกนะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะเจอแดดไหม
อืม ไป อันนี้เป็นรถไฟที่เรานั่งมากันนะคะ ออกมาจากสถานีแล้วนะคะ
หมู่บ้านที่ใครก็อยากมา
หมู่บ้านที่ใครก็อยากมา แต่ตอนนี้คือ
มาทำไม
โอ้ my god
อันนี้อยู่ในเขาเหรอ
ใช่
ไหนอะมันมีร้านมีอะไรขายบ้างไหม
นู่นเนี่ย
Hotel Eagle มีมี่ช็อป
มีแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวเขาก็เปิด
มีมี่ช็อปเหรอ
นี่ตรงนี้ มาสวิต ถ้าไม่ทำสิ่งนี้ ก็แสดงว่าคุณมาไม่ถึง
ก็ มาไม่ถึงสวิต
นั่นก็คือการที่เด็กน้อยจะกรอกน้ำใช่ไหม
อันนี้คือน้ำจากเจแปนแอล
อ่ะผสมกัน
เอ้ย น้ำจากเทือกเขาแอล
อ่ะอ่ะงั้นนั้นเทนี้เทนี้เทนี้
เขามานฮอใช่ไหม
น้ำน้ำน้ำกินได้ใช่ไหม
เขาเมนฮอใช่ไหม
อืม
อืม
เขาเขาจากแมนฮอ
น้ำจากเขา
อ่ะ
มาจากเขาแมนฮอ
แอล อืม อ่ะ
อยากเอาไหนกรอกเลย
อ่า
ชิม
อืม
ชิม
เอามาชิมสิ
พอแล้วลูกไม่ต้องกรอกเต็ม ชิมชิม ชิม
อืม
อืม
อืมโชว์กล้องหน่อยครับ อืม เป็นไง น้ำจากเขาแอล
เย็น
อ่า
อืม
อือหือเป็นไง
อืม
อืม
น้ำเย็นเลยอ่ะ
เออ เอา เอาดิกล่องให้เต็มดิ
เออ แอตโตควันออกปาก
มีของ
ระหว่างรอฟ้าเปิดนะครับ เรามาแวะที่คาเฟ่หนึ่ง ร้านน่ารักมาก
ที่มาเรนร้านน่ารักมาก มีกาแฟเย็นแล้วก็มีเค้ก ความหวังของเรามากันละ ตอนนี้
ยืนตรงนี้เลย
อืม โอ้
Esther, look at this.
เรารอกันมาสักพักนะครับ ตอนนี้ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว
โอ
เห็น้ไหมครับ สวยมากเลย
สวยสวยสวย
แดดเริ่มมาฟ้าเริ่มเปิด
เฮ้ย
จะเริ่มเดินลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆ
ใช่ไหม
กินมาวาว
โอเคไป
อ่ะ
เดินฝั่งไหนไม่นี่เหรอ ไม่ลงนี่เหรอ
เออ ฝั่งนี้ถูกแล้ว
ฮะ
ถูกแล้ว
ไปลูก ตุนเป็นผู้นำนะวันนี้นะ พาเดิน ไปเลย ไปกันเลย
โอเค Bye.
ศูนย์ศูนย์ be careful.
This is mountain we standing on.
Eight zero zero seven.
ข้างล่าง
ระหว่างทางที่เดินลงเขา โชคดีมากๆที่แดดออกทันเวลาเราก็ได้เดินชมวิว มันคุ้มค่าแก่การที่ต้องมาจริงๆนะ เพราะว่ามัน มันสวยมาก ต้องมาสักครั้งใครที่มาสวิตเซอร์แลนด์ต้องมา Mürren แล้วก็เดินลง มันเป็นอะไรที่แบบ อืม ตุนเหมือนมาเทอร์ฮอลเลยเขาลูกเนี้ย ระหว่างทางก็จะเจอน้ำไหล น้ำตก เราจะมุ่งหน้ากันไปต่อ อืม
เหมือนดอยใช่ไหม
อ้าว นี่คือกระเช้ากระเช้าอะไรเนี่ย Swiss Skyline Eagle Mountain จุงฟ้า ตุนไปเหยอะเดินริมข้างในกับป๊าป๊าลูก
ยังไม่ใกล้ถึงเลยใช่ไหม You guys subscribe or you get say goodbye to Quick Walk. They're gonna keep you up. They're gonna let you down. They're gonna let you out and hurt you. They're gonna keep you up. They're gonna say goodbye. They're gonna run away and hurt you.
โอเค เก่งมาก
Oh, guys, this is
ในที่สุด เราก็มาถึงเส้นชัยแล้วนะครับ ที่หมู่บ้านกิมเมวาวนะครับ
อืม
สำเร็จภารกิจของเมอร์เล่นนะครับ แล้วก็ฟ้าเปิดแล้ว
อืม
ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สถานีนะครับสเต็กเบิร์กนะครับ เพื่อลงไป เราก็จะมีจุดที่คนมารับเรา
อืมโอเค
ตรงนั้น อ่ะ
Look over there. It's big mountain.
โอเค นี่กันแล้ว
แบบสั่นมากเลย
อืมเรากำลังจะซื้อตั๋วกลับลงไปข้างล่างแล้ว
เย้ เรากำลังจะไป เซชูเบิร์ก
อืมกำลังจะนั่งกระเช้ากลับแล้ว
ใช่
เหนื่อยมาก
และมันสนุกมากด้วย
อ่ะ หลบก่อนลูกหลบ เอาฝั่งนี้มันตัด
โอ้ย เหนื่อยจริงอ่ะ
เดิน
โอ
เตรียมตัวนะไม่มีคน
้ ไม่มีคนเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปอยู่มุมนู้นเลยนะ
ไม่น่าเชื่อไม่มีคนอ่ะ
Thank you ไปไปด้านในเลยตูนตูนมานี่ มานี่ นั่งเลยลูก เย้ ขึ้นมาแล้ว
โหสนุกแน่
เย็นแล้ว
Somebody
วิวสัน
วิวสารน้ำตานี้มันจะมาจึ้งๆใช่ไหม
อืม
โอ้ด้านล่าง
ถึงแม้ว่าตอนขึ้นจะไม่เห็นวิวแต่ตอนลงเห็นวิว
โอ้โห โอ้โหโอ้โหตุน อืม
วิวสัน
โอ้ยมันเหมือนเราลอยอยู่บนอะไรก็ไม่รู้ว่า โอ้ my god โอ้ยตุนดูดิเหมือนเราลอย
ใช่ครับ
โอ้ my god
ใช่ครับ
วิเป็นสีรุ้งอ่ะ
ใช่
โอ้
น้ำตกเป็นสีรุ้งอ่ะป้าเห็นไหม
เออน้ำตกเป็นสีรุ้งดูดิ
น้ำตกเป็นสีรุ้งอ่ะ
ว้าว Rainbow waterfall rainbow ว้าว บายบ๊ายบาย
อ่า ตอนนี้เราลงมาแล้วนะครับ อยู่ที่สถานีเฟคเบอร์กนะครับ ก็รอคนมารับนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่มาเองก็อาจจะต้องนั่งรถบัสบริเวณด้านหน้าเนี่ย กลับไปที่เราเทนบูนันอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะต่อรถไฟกลับที่พักอะไรอย่างนี้ โอเค จบละสำหรับวันนี้ที่เมอร์เล่น
เดินเหนื่อยไหมครับ
มาครับมา
กลับไปนะ
มา แล้วตอนนี้เราจะทำอะไรอ่ะ
บ๊ายบาย
ยาย